สวัสดีนะครับ เอก FoodTech ครับ เมนูวันนี้ก็จะมาทำเห็ดหอมสด ทอดซีอิ๊วนะครับ ส่วนประกอบก็มีน้ำตาล น้ำมันหอยครับ ไทย แล้วก็มี ซีอิ๊วขาวครับ ผงปรุงรสใส่เล็กน้อยนะครับ เพื่อรสชาติ เห็ดหอมนี่ต้องเป็นเห็ดหอมสดนะครับ ถึงจะรสชาติดีนะครับ ผมจะไม่ตัดครึ่งนะครับ จะ ผัดไปทั้งดอกอย่างนี้นะครับ จะสวยกว่า ผมเคยไปทานครั้งแรกที่เชียงใหม่นะครับ สักประมาณ10กว่าปีที่แล้ว ตอนนั้นกำลังฮิตใหม่ๆเลยครับสำหรับเมนูนี้นะครับ แต่ดอกก็จะเล็กกว่านี้นะครับ เป็นดอกเล็กๆ ตั้งน้ำมันเลยครับ เปิดไฟแรงเลยครับ เดี๋ยวจะเอา เห็ดหอมสดเนี่ยมาผัดก่อนนะครับ เดี๋ยวจะผัดจน เห็ดเนี่ยมันออกสีคล้ำๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันจะหดตัวครับ เห็นดอกใหญ่ๆอย่างนี้มันจะหด เหลือนิดเดียวครับ ผัดจนมันสุกนะครับ แล้วสีมันจะออกคล้ำๆ ใช้ไฟแรงเลยนะครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายครับ แล้วก็อร่อยด้วยครับ เหมาะสำหรับกินกับข้าวสวยข้าวต้มก็ได้ครับ จะเป็นกับแกล้มก็ดีนะครับ ที่ทำครั้งแรกก็คงเป็นจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ผมไปกินร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับ อยู่ในตัวเมือง ตอนนั้นกินเป็นครั้งแรกเลย10กว่าปีที่แล้ว อร่อยมากครับ สีก็เริ่มจะคล้ำๆลงแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะหดลงไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีกลิ่นของเห็ดหอมออกมาครับ หอมเชียวครับ ถ้าจะใช้เห็ดหอมแห้งก็น่าจะได้นะครับ คือเอาไปแช่น้ำก่อนนะครับ แล้วก็มาทอด น่าจะเหมือนกันนะครับ แต่ไม่เคยทำ น่าจะใช้ได้เหมือนกัน ไฟแรงไปก็เบาไฟนะครับ นี่เกือบจะใช้ได้นะครับ สีแบบนี้ เดี๋ยวจะตักขึ้นมาก่อนนะครับ ส่วนซีอิ๊วเนี่ยเดี๋ยวเราจะผัดในกระทะอีกที เดี๋ยวเอาน้ำมันออกก่อนครับ แล้วก็กระทะไปล้างนะครับ แล้วก็มาผัดซีอิ๊วเพื่อเคลือบผิวมันนะครับ ล้างเรียบร้อยแล้วครับ รวดเร็วมาก ใส่น้ำมันหอยไปนะครับ เปิดไฟเบาสุดนะครับ ไม่ต้องใส่น้ำมันลงไปนะครับ ตามด้วยซีอิ๊วนะครับ พระเอกของเรา ซีอิ๊ว พริกไทยครับ ตามลงไปครับ ผงปรุงรส ผัดให้เข้ากันครับ เร่งไฟเลยครับ แล้วก็ใส่เห็ดหอมสดที่เราทอดไปแล้วนะครับ ลงไป คลุกเคล้ากับเครื่องปรุงนะครับ นี่คือเครื่องปรุงของซีอิ๊วนะครับ ไม่ต้องผัดมากนะครับ ให้มันพอเคลือบเห็ดหอมนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้นจานมาให้ดูนะครับว่า รูปร่างหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ ตักขึ้นมาเลยครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ นี่นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มีกลิ่นหอมของเห็ดแล้วก็ ความหอมของซีอิ๊วนะครับ รสชาติ เค็มหวานนะครับ แล้วก็กลมกล่อมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้นะครับ ขอให้สนุกกับการทำอาหารที่บ้านนะครับ ขอบคุณมากครับจากเอก FoodTech ครับ